สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวงานประกอบบ้างเนาะ เป็นงาน entrygrade นะครับ EDOGAWA CONAN นี่นะชื่อเขา เป็นการ ประกอบ คล้ายๆกันพลานะครับ พลาสติก model kit นี่นะฮะ อันนี้ เป็นในรูปแบบของโคนันทำท่าชี้นิ้วอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ครีม ไม่ต้องทาสีเพิ่ม แล้วก็ชิ้นส่วนมีแค่ 39 ชิ้นนะครับ นี่คือชิ้นส่วนของเขาเป็นแผงประมาณนี้นะ แล้วก็จะได้รูปประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห น่าสนใจมาก ด้านหลังก็จะเป็น ปริศนาอะไรนิดนึงนะ มาดูด้านนี้เป็นส่วนประกอบนะครับ entrygrade อันนี้ที่เป็นแผงในภาษาอังกฤษเรียกว่า runner นะ ภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่า runner เหมือนกันนะครับ นี่เวลาต่อนี่ก็แค่แกะปุ๊บ เนี่ย แล้วก็แปะปุ๊บเลยนะฮะ เขาจะบอกว่ามีชิ้นส่วนปริศนาด้วย เพราะว่ามันเป็นของโคนันนะ ต้องมีปริศนานิดนึง นี่นะครับ ต่อมาจะเป็นอย่างนี้เลย แว่นก็เป็นกระจกนะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ต้องทำสีเพิ่มเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีความสามารถก็ทำได้นะ มาดูด้านในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ถอดเปิดกันง่ายๆอย่างนี้แล้วนะครับ อันนี้มี3แผงนะครับ เขาบอกอย่างนั้นนะ แผงที่1 แผงที่2 แล้วก็แผงที่3อีกด้านหนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการเล่นพวกกันดั้มทั่วไปนะ พวกตัวต่อ ว่าควรจะมีครีมหรืออะไรยังไงเนี่ยนะ ที่ผมเคยเห็นมานะครับ แต่อันนี้เขา confirm ว่าไม่ต้องใช้ครีม นะ แล้วก็มี อันนี้เป็นคู่มือนะครับ นี่นะครับ หาชิ้นส่วนให้เจอตามหมายเลขที่เขากำกับในคู่มือนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาเลย ต่อเข้าไปจนเสร็จ เป็นแผ่นอย่างนี้เลย แผ่นพับ โอเค ต่อไม่ยาก ละมั้ง <laughs>
เกิดคดีมากมายปริศนาเงื่อนงำเป็นเรื่องสำคัญ ต้องแกะรอยให้ทัน ไม่ว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนแค่ไหน สืบสืบสืบให้เจอให้เจอ ขอทำตัวเป็นเชอร์ล็อกโฮมสืบสืบสืบให้รวมสมัย มันก็ต้องอาศัยไฮเทค จิ๋วเขาคือนักสืบรุ่นจิ๋วเซียนต้องยอมให้ไอ้หนูจิ๋วซ่อนเขาไม่เพียบน่าดู จะจาหรือหมู่วัดดูไม่ละนี่คือฝีมือโคนัน พาทะลุทางตัน กัดไม่ปล่อยกันแล้วกัน ตัวเล็กใจโตเขาคือโคนันตัวเล็กใจโตเขาคือโคนันตัวเล็กใจโตเขาคือโคนันตัวเล็กใจโต เขาคือโคนัน เกิดคดีมากมายปริศนาเงื่อนงำเป็นเรื่องสำคัญ ต้องแกะรอยให้ทัน ไม่ว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนแค่ไหน สืบสืบสืบให้เจอให้เจอ ขอทำตัวเป็นเชอร์ล็อกโฮมสืบสืบสืบให้รวมสมัย มันก็ต้องอาศัยไฮเทค จิ๋วเขาคือนักสืบรุ่นจิ๋วเซียนต้องยอมให้ไอ้หนูจิ๋วซ่อนเขาไม่เพียบน่าดู จะจาหรือหมู่วัดดูไหมล่ะนี่คือฝีมือโคนัน พาทะลุทางตัน กัดไม่ปล่อยก็แล้วกัน ตัวเล็กใจโตเขาคือโคนันตัวเล็กใจโตเขาคือโคนันตัวเล็กใจโตเขาคือโคนันตัวเล็กใจโต เขาคือโคนัน
เป็นอย่างไรบ้างครับกับตัวต่อ ของ entrygrade Conan นะครับ ตัวนี้เนี่ยดูดีๆแล้วก็สวยดีเหมือนกันนะฮะ ส่วนแว่นตาก็เป็นพลาสติกใส ทำได้เนียนใช้ได้เลยนะครับ ส่วนขาส่วนหลังเนี่ยก็สวยงาม ตั้งโชว์สวยๆได้เลยนะฮะ แล้วก็ที่ส่วน ที่เป็น พลาสติกเนี่ยทำได้เนียน ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซ่อนเอฟเฟกต์อะไรไว้เล็กๆน้อยๆให้เล่นกัน ส่วนข้อเท้านี่จะขยับได้นิดหน่อยนะครับ เป็นบอลจอยมั้งฮะไม่แน่ใจ เพื่อให้เวลาวางกับพื้นที่มันไม่เสมอกันเนี่ย มันจะได้วางได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ล้มง่าย เดี๋ยวลองดูนะนี่ เดี๋ยวจัดนิดนึงนะครับ เอาละประมาณนี้เลย น่าจะยืนอยู่แล้วนะ โอเคครับ ปัญหานิดนึงของตัว entrygrade ตัวนี้ถึงเขาจะบอกว่าไม่ต้องใช้ครีมหรืออะไรเนี่ย หักออกมาได้เลย มันก็ยังมีบาดแผลอยู่นะครับ จากชิ้นส่วนที่ หักออกมาจากแผงเนาะ นี่ก็ชิ้นส่วน ตรงนี้นะครับที่ หัวต้นแขนนะครับ จะมีรอยนิดนึงนะ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็มีนิดนึง ตรง ด้านหลังมีไหมไม่มีนะ ตรงด้านหน้าข้างๆเนี่ยชัดนิดนึงนะครับ ก็ที่แขนนะฮะ แต่ถ้าใคร ประกอบเป็นเนี่ยใช้พวกกระดาษทรายพวกต่อกันดั้มน่าจะช่วยได้นะครับ จะทำให้เนียนขึ้นกว่าเก่านะ แต่โดยรวมผมก็ชอบนะครับสำหรับชุดนี้ ส่วนสูงของเจ้าหุ่นโคนันนี่ก็คือ 12 เซนได้ประมาณนะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กไปกำลังดีนะครับ จบไปแล้วกับการรีวิว entrygrade Conan นะครับ โคนันไม่ค่อยมีของสะสมเท่าไหร่ก็สำหรับแฟนโคนันก็น่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ